สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้จำหน่ายสลากทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ได้สอบถามเพื่อนๆชาวผู้จำหน่ายสลากมานะคะหลายๆคนก็กดได้หลายๆคนก็กดไม่ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่จะกดลำบากกว่าทุกครั้งนะคะตั้งแต่กด ผ่านกระเป๋าตังมารอบนี้นะคะก็จะใส่รหัสแล้วก็จะหมุนวนอยู่อย่างนั้นค้างๆไปอยู่อย่างนั้นนะคะ ภายในแค่7นาทีลอตเตอรี่ก็หมดนะคะงวดนี้ก็ถือว่าเป็นการกดที่ยากลำบากนะคะก็ทำให้ผู้จำหน่ายหลายท่านไม่ได้ลอตเตอรี่ไปจำหน่ายนะคะ ก็มีเพื่อนๆก็ต้องการจะร้องเรียนนะคะเดี๋ยว จะ เอา โทรไปสายด่วนร้องเรียนนะคะเดี๋ยวแปะไว้นะคะนี่นะคะโทรไปแจ้งนะคะ เดี๋ยวเอารายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆโทรไปเบอร์นี้เลยนะคะถ้าใครต้องการจะร้องเรียนนะคะกับศูนย์เลยนะคะเดี๋ยว ทาง Yexayaeaja Channel แปะไว้ให้นะคะเพื่อนๆใครมีปัญหาสอบถามเกี่ยวกับ เรื่องกดลอตเตอรี่ไม่ได้นะคะก็คอมเมนต์ไว้นะคะใครยัง ทำเป๋าตังไม่ได้หรือว่ามีปัญหาในการลงทะเบียนอะไรนะคะก็คอมเมนต์ไว้เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาตอบคำถามนะคะใครมีปัญหาอะไรนะคะก็จะช่วยตอบนะคะก็มีอะไรก็ถามมาได้ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการร้องเรียนถ้าทุกคนหลายๆท่านร้องเรียนก็จะได้นำเรื่องส่งถึง ผู้ใหญ่นะคะได้มองลงมาดูว่าผู้จำหน่าย ยากลำบากในการกดจองลอตเตอรี่มากๆนะคะแล้วก็ไม่มีลอตเตอรี่ไปจำหน่ายทำให้เกิดความเดือดร้อนขาดรายได้นะคะท่านผู้ชม ก็ใครแสดงความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้เหมือนกันนะคะต้องการความคิดเห็นจากเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ คลิปนี้ก็เมื่อเช้ากดจองไปทางแอดมินก็ <laughs> กดได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะที่บ้านก็ได้ไม่ครบนะคะก็ตามสภาพค่ะยอมรับกดไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะ กดได้ไม่ตามจำนวนที่เคยกดได้นะคะ ก็ขาดแคลนรายได้ไปนะคะในงวดนี้นะคะก็งวดหน้าก็ไม่รู้จะต้องลุ้นกันแบบนี้อีกต่อไปเท่าไหร่นะคะก็คือ มันไม่มีความหวังอะไรที่เราจะ ฝากไว้ได้เลยนะคะกับ การจำหน่ายลอตเตอรี่ มันทำให้เรารู้สึกเครียดนะคะ รู้สึก ท้อแท้ นะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆถ้ามีอะไรก็คุยกันไว้นะคะเดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์กับเพื่อนๆกลุ่ม จำหน่ายสลากเช่นเคยค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ